Chicken banana
จะบอกวันนี้ฉันช้ามากๆค่ะ ยังไม่มาเลยค่ะ คุณพระ คุณพระเจ้า เดี๋ยวนะมาแล้วว่ากว่าจะมา กระดุงกระดิ่ง สวัสดีจ้า
โอ้ยยังอยู่
เอ เดี๋ยวสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาอย่างตรงนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถช่างดำครบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาขอแนะนำเป็นรถเก๋งกันบ้างนะคะสำหรับเมื่อวานนี้เราดูรถกระบะไปแล้วนะคะ วันนี้หารถเก๋งราคาเบาๆมาให้คุณลูกค้านะคะ หลัก 200,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจมองหารถเก๋งราคาเบาๆนะคะ ขอแนะนำเป็น 2 รุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ เรายังมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านด้วยเลยนะจ๊ะ อย่างที่บอกนะคะของเราออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เพจของเราเลยค่ะ เพจช่างดำครบุรีนะคะ หรือว่าแอดไลน์ช่างดำครบุรีค่ะ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเบอร์โทร 0813214505 นะคะ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะคะ 6 3 6 3 6 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะ ปี 2010 ซึ่งราคาก็เบาเบาเบาสบายกระเป๋าเลยนะคะ ได้รถ ใหญ่รถแบบคันใหญ่ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเอาไปเลยอยู่ที่ 258,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้รถ Camry ไปใช้นะคะ สมัยก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาก็หลัก แปดเจ็ดแปดแสน900,000นะคะ
สาม
แต่ตอนนี้นะคะให้คุณลูกค้าอยู่ที่ 258,000 บาท คุณลูกค้าสนใจเป็นแบบวางดาวน์ หรือว่าอยากดูเป็นแบบเงินสดนะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่สำหรับท่านใดนะคะที่ประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานนะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ อาชีพเกษตรกรนะคะ ท่านใดที่สนใจ มองหารถเก๋งนะคะ ราคาเบาๆ ขอแนะนำเป็น Camry คันนี้เลยค่ะ นี่ให้คุณลูกค้าได้ดูนะคะ ภายในนะคะ เบาะไม่มีขาดเบาะคงสภาพเดิมๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคือมีนี่ด้วย ทั้งสองฝั่งเลย ม่านบังแดด นี่ค่ะ แล้วก็เรามีม่านหลังให้ด้วยนะคะ ม่านหลังเราก็มีด้วยนะจ๊ะ เป็นม่านไฟฟ้า แล้วก็ มาดูด้านหน้า นะคะ เบาะคู่หน้านะคะ เบาะคู่หน้าของคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ตามปกติทั้งสอง ฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งค่ะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ เดี๋ยวเราปรับให้ดูกันไปเลยนะคะ นี่ ปรับ เข้าปรับออกปรับเอนนะคะ ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ก่อนออกนะคะ เรามีบริการตรวจเช็ครถให้คุณลูกค้านะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เช็ครายการพร้อมให้คุณลูกค้าได้รถดีๆไปใช้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการออกรถ หรือว่าเงื่อนไขการออกรถนะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง อาชีพไหนที่ไฟแนนซ์รับบ้างนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุย หรือทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าได้ดูชัดๆไปเลยค่ะ นี่คุณลูกค้าได้สวยๆแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะ มาออกรถที่เต็นท์รถช่างดำครบุรีคุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ได้รถสวยรถสภาพดีๆไปใช้ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะสำหรับอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรนะคะ อย่างเช่น อาชีพเกษตรกรต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ อาชีพเกษตรกรนะคะ หลักๆของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ทะเบียนเกษตรกรนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเล่มสีเขียวๆนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า ใช้ 3 อย่างนี้นะคะ สามารถทำเรื่องได้เลย หรือว่าลูกค้าไม่ได้ทำไร่ เป็นการเลี้ยงสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหมู เลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ เลี้ยง เป็ดไข่นะคะ ก็สามารถทำเรื่องได้เช่นกันค่ะ อยากสอบถามเอกสารหรือเงื่อนไขการออกรถ ก็ทักมาหาเราได้นะคะ เราพร้อมและยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะฝาก ท่านใดที่สนใจ Camry คันนี้นะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เพจของเราได้เลยนะคะ ทักมาหาเราได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาหาเราก็ได้นะคะ ที่ช่างดำครบุรีของเราจ้า สอบถามเงื่อนไขได้นะคะ หรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับอาชีพการออกรถ หรือว่าอยากเช็คเครดิตของตัวเองนะคะว่าเครดิตแบบนี้ออกได้หรือเปล่านะคะ ก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ เราดูรถเล็กๆกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวิฟต์กันต่อเลยค่ะ
เรามาดูคันนี้กันบ้างนะคะคุณลูกค้าค่ะกับ Suzuki Swift ค่ะ ปี 2015 สีแดงคันนี้นะคะคุณลูกค้าคันนี้นะคะเรานะคะได้จัดแต่งนะคะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ก็จะมีเป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ใส่แม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่สนใจอยากหารถเล็กๆนะคะ ราคา 200,000 กว่าบาทนะคะ สีสวยๆ โดดเด่นโดดเด่นอย่างนี้นะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยค่ะกับ Suzuki Swift คันนี้นะคะคุณลูกค้าคะและคันนี้นะคะเรายังใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัวคิ้วหรือว่ากันสาดนะคะคุณลูกค้าขา ทั้ง 4 บานเลยนะคะคันนี้นะ ใครที่หารถไปตลาดนะคะ อยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ กับรถแนวอีโคคาร์ค่ะ หาที่จอดง่ายนะคะ หรือว่าไว้ไปรับส่งลูกนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ ก็ต้องเป็น Suzuki Swift คันนี้เลยค่ะ คันเล็กๆอย่างนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาจะเป็นตัว GLX นะคะ ปี 2015 เกียร์ออโต้นะคะ ภายในคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ คุณลูกค้าขาสีดำนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าถึงเล็กได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่นั่งเบาะหลังนะคะ ก็สามารถที่จะพับเบาะได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะว่าเผื่อเราอยากจะเก็บของเพิ่มเติมนะคะ เวลาที่เราขนของไป หรือว่าเราอยากไปซื้อของข้างนอกเลยนะคะ ที่มีชิ้นใหญ่หน่อยเนาะเราก็พับเบาะตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เราก็พับเบาะเพื่อเพิ่ม พื้นที่นะคะในการขนของนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และก็สำหรับ ตัวเครื่องมือนะคะสำหรับออกรถคันนี้เนาะก็จะมีแม่แรงนะคะเขาก็จะให้ไว้ด้านข้างแบบนี้นะคะ มีช่องเก็บให้เราด้วยเนาะเวลาที่ เราขับรถบางที แต่ว่าเขาก็จะล็อกมาให้เราแล้วนะ แต่ถ้าลูกค้าบางท่านเนาะอาจจะได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กนะคะ ก็อยากจะบอกไว้ว่าก็จะเป็นตัวใส่แม่แรงไว้ให้กับคุณลูกค้าเนาะช่องยางอะไหล่ก็จะเป็นช่องตรงนี้นะคะ ก่อนออกนะคะ เราก็จะมียางอะไหล่แม่แรงมือหมุนนะคะ ครบทุกอย่างให้ก่อนออก เลยเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบคันนะคะ ว่าคันเล็กๆแบบนี้นะคะ กระทัดรัดกระทัดรัดแบบนี้ แต่พื้นที่เขากว้างมากเลยนะคะ ก่อนออกนะคะ เรายังตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะโดยศูนย์บริการไทยพัฒน์ช่างดำปักธงชัยนี่เลยนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าแล้วเราก็จะห้อยไว้แบบนี้ที่พวงมาลัยนะคะเผื่อคุณลูกค้าท่านใดออกไปแล้วนะคะ อยากทราบว่า เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทีเมื่อไหร่ก็สามารถเช็คตรงนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้เขาก็จะเป็นตัว Push Start นะคะ เกียร์ออโต้นะ ภายในเขาก็จะเป็นโทนสีดำนะคะก็ ง่ายต่อการทำความสะอาดนะไม่เปื้อนอะไรด้วยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ คุณลูกค้าขาพ่อค้าแม่ค้านะคะ อาชีพค้าขายออนไลน์นะคะ ไม่มีหน้าร้านนะคะ ขอแค่มีหน้าเพจมีสต็อกของนะคะ แล้วก็สมุดรายการเดินบัญชีนะคะ ย้อนหลัง 1 ปีนะคะสำหรับ ค้าขายออนไลน์เนาะแล้วก็พนักงานบริษัท <laughs> พนักงานบริษัท <laughs> อายุงาน 4 เดือนขึ้นไปนะคะ ฐานเงินเดือนนะคะ เริ่มต้นที่ขั้นต่ำ 10,000 บาทนะคะ หรือว่าจะมีบางอาชีพนะคะที่ ขอ <coughs> อนุญาตสักครู่ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดี อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดด้วยนะคะ แล้วก็ พนักงานบริษัทนะคะ คุณลูกค้าค่ะอายุงาน 4 เดือนขึ้นไปนะคะ ฐานเงินเดือนนะคะ ขั้นต่ำ 10,000 บาทนะคะ ที่สามารถทำเรื่องได้ แต่ถ้าใครนะคะที่ฐานเงินเดือนยังไม่ถึง 10,000 นะคะ แต่ว่าเรามีอาชีพเสริมนะคะเนี่ยอาจจะเป็นการค้าขายออนไลน์นะคะ ขายของมีหน้าร้านแล้วว่าตอนเย็นเราไปรับจ็อบขายของตามตลาดนัดอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถเอา รายได้นะคะ ตรงนั้นมารวมกันได้นะคะ เพื่อให้ฐานเงินเดือนขั้นต่ำของเรามันผ่านเกณฑ์นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถทำเรื่องได้นะคะ หรือนะคะใครที่ อาจจะกู้แล้วนะคะ รายได้ไม่พอนะคะ เรามีพ่อแม่พี่น้องนะคะ มีพ่อแม่เนาะพี่น้องสายเลือด เดียวกันนะคะ แล้วก็ สามีภรรยานะคะ ลูกเนาะหรือนะคะตอนนี้นะคะเปิดโลกกว้างให้แล้วกับ คุณลูกค้าที่เป็น LGBTQ+ นะคะ ก็คือสามารถกู้ร่วมกันได้เนาะ จดทะเบียนสมรสหรือว่ามีลูกด้วยกันนะคะ ก็สามารถทำเรื่องกู้กันได้นะคะคุณลูกค้าค่ะ เผื่อใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆไว้ใช้สักคันนะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ ที่เต็นท์รถช่างดำครบุรีนะคะ คุณลูกค้าค่ะหรือว่าใครอยากได้รูปรถเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาขอได้นะคะ เรามีแอดมินคอยตอบคอยส่งรูปให้หรือว่าอยากได้เป็นวิดีโอนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามหรือว่าขอได้เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่นะคะเราก็จะให้ดูรอบคันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวเครื่องนะคะว่าสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.2 แล้วรถของเราจะบอกว่าเป็นรถรับประกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ อันนี้เรารับประกันได้เลยนะคะ ว่ารถของเรานั้นนะคะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วม อันนี้เรารับประกัน ของแท้ของเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะรถของเรานะคะ ออกไปคุณลูกค้านะคะ ยังมีรับประกันซ่อมศูนย์ถึง 2 ปีให้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย 24 ชั่วโมงเนาะ ของเราจะมีที่เดียวในโคราชนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับ โปรดีๆแบบนี้นะคะ ที่ให้คุณลูกค้าได้เนาะ นี่นะคะก็เป็นตัวเครื่องนะคะ เครื่องเดิมหน้าเดิมนะคะ อย่างที่บอกค่ะไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วม อันนี้เรารับประกันได้แน่นอนเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ รถเก๋งเราก็มี2 คันนี้เนาะพูดถึงราคาเท่ากันเลยนะคะ 258,000 อันนี้ 258,000 อันนี้ 259,000 นะคะ คุณลูกค้าใครอยากได้แบบไหนนะไม่ว่าจะเป็นตัวรถเก๋งใหญ่หรือรถเก๋งเล็กนะคะ นี่ราคาเดียวกันแต่ว่ามีให้เลือกทั้ง2แบบเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าเรามีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ คุณลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาเนาะรถเก๋งราคาไม่ถึงแสนก็มีนะคะ คุณลูกค้า เผื่อใครอยากได้นะคะ ก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นรถ
ใช่แล้ว
สไตล์ผู้บริหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เราเคยรีวิวไปแล้ว หรือว่าก็คือ เคยไลฟ์สดไปให้ดูอยู่นะคะ กับ Toyota Vellfire หรือว่า Toyota Alphard เราก็มีให้คุณลูกค้าเลือกเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เผื่อใครอยากได้เป็นสไตล์รถตู้นะคะ รถสไตล์ผู้บริหารเนาะ ก็จะสวยเหมือนกันนะคะ เข้าไปดูได้ที่หน้าเพจเลยนะคะ คุณลูกค้า หรือว่าจะเป็นรถ
รถเบนซ์เราก็มีขาย
เบนซ์ รถเบนซ์เราก็มีนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะอยากได้อยากเปลี่ยนสไตล์บ้างนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ
นี่เลยค่ะ แต่ว่า แต่ว่ารถเบนซ์นี่เรา กำลังจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะคะสำหรับรถเบนซ์คันนี้ ค่ะ สำหรับท่านใดที่ กำลังมองหารถเพราะว่าผู้บริหารนะคะเป็นรถเบนซ์นะคะ เบนซ์คันสีขาวนี่เลย
คุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเพจกดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีรถเข้ามาใหม่นะคะ เราก็จะลงที่หน้าเพจให้คุณลูกค้าได้ดูเลยเนาะว่ามันมีรถเข้ามานะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รู้ก่อนใครนะคะ ว่ามีรถตัวไหนเข้ามาบ้างเนาะตอนนี้ที่เรามีเข้ามาอย่างที่เมื่อวานนี้เพิ่งได้มาสดๆเลยนะคะ กับToyota Revo ตอนเดียวนะคะ คุณลูกค้าวิ่งแค่ 17,000 นะหนูจะบอกว่ารถสภาพดีมากนะคะ วิ่งน้อยของเรานะคะ เราเน้นเข็มไมล์น้อยนะคะ เข็มไมล์แท้นะคะ และก็ที่เข้ามาก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Toyota Revo Cab นะคะ กับ Isuzu All New Cab นะคะคุณลูกค้าที่เราได้มาใหม่นะ เราก็ลงไว้หน้าเพจแล้วนะคะ เผื่อใครที่สนใจก็ติดตามเพจไว้นะคะ เวลาที่มีรถเข้ามานะ เราลงไว้ในหน้าเพจให้ดูเลยนะคะ ว่าเราได้ตัวไหนมาบ้างนะวันนี้ก็รู้สึกเหมือนเราจะได้รถมาอีกคันหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า เป็นรถกระบะแคปนะคะ ราคาแค่ 200,000 กว่าบาทนะคะ ฝากกดติดตามไว้เลยนะ เดี๋ยวเราจะลงให้ดูนะคะ ว่าเป็นได้รุ่นไหนมาเนาะแล้วก็ถ้ารถมาเราจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกระบะกันบ้างดีกว่านะคะ คุณลูกค้าค่ะ ราคาแบบเบาๆสบายๆผ่อนงวดแค่ 5,000 กว่าบาทนะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ เข็มไมล์น้อย เราไปดูกันบ้างดีกว่า เราให้ดูนะคะ ตัวนิสสันนาวาร่าคันนี้เลยค่ะ ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าวิ่งแค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ใครที่มองเดี๋ยวนี้นะแคปแบบราคาแค่ 5,000 กว่าบาท เราก็ได้แคปเปิดได้แล้วแบบนี้นะคะ แถมยังได้ปีใหม่ด้วย เข็มไมล์น้อยด้วยนะคะ กับ 30,000 กว่าโลนะคะ ขออภัยนะคะคุณลูกค้า ใครเปิดเพลงมาเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะคะ โอเค นี่นะคะเป็นนิสสันอวาร่านะคะ ปี 2019 ค่ะ สำหรับใครที่อยากได้รถกระบะนะคะขับค่างวดประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้ามีเครดิตนะคะ สามารถเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ นิสสันนาวาร่าคันนี้สวยๆเลยนะคะ เครื่อง 2,500 เป็นตัว VGS ด้วยนะ ใช่ไหมใช่ นี่เป็นตัว VGS Turbo นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แรงแน่นอนแต่ประหยัดน้ำมัน เหมือนจะขัดกันยังไงไม่รู้นะคะ แต่รับประกันได้นะคะ ว่าประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่อง 2,500 เดิมๆแบบนี้นะคะ เผื่อใครที่กำลังเข้ามานะคะ คุณลูกค้าค่ะหรือว่ากำลังเข้ามาติดตามใหม่นะคะ ตอนนี้ค่ะเรามี Isuzu All New นะคะ จะบอกว่า ยิ่งกว่าป้ายแดงด้วยซ้ำไปนะคะ เข็มไมล์คือเรายังงงเลยไปได้มายังไงก่อน เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยไป เรารอให้ช่างเขาทำความสะอาดนะคะ แต่คืออยากจะ present คุณลูกค้าก่อนว่า อุ๊ยหนูไปได้มาได้ยังไงเนี่ยรู้วะ <laughs>
ทางไม่ว่าจะเป็น
อ่ะอีกแกมาเจอคนเปิดเพลงไว้อีกอ่ะเดี๋ยวปิดก่อน
ไฟ ที่มาประมูลแผ้วถาง จนเหลือแต่ตอ จนเหลือแต่ตอ
53 กิโล โอ้โห